เอาล่ะสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง Nocturn NN กันอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็มาถึงกับข่าวดีสำหรับเกม Duel Links เนาะก็ น้องของวิช้างนะก็ริโอนะก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะก็ ยังไม่ปลดล็อกได้นะตัวละครไม่สามารถปลดล็อกได้นะต้องรอสักเดือนหน้าเนาะ ก็แบบไว้ตบเล่นนะอ่าไว้ตบเล่นเนาะก็ดีแล้วที่มานะก็ของดอกบอกเลยว่า ห่วย ห่วยมากๆไม่รู้ว่ามาทำไมเนี่ยเพนกวินโซเยอร์เนี่ยเอฟเฟกต์มันก็ดีนะคือเอฟเฟกต์ flip ใช่ไหม flip บอกว่ามันจะ target มอนสองตัวดีดขึ้นมือนะ แล้วมันโดนทำลายก่อนเลยดิ มันเออ ก็อ่ะตัวละครมาก็ดีนะจะได้ฟาร์มเพชรนะ แต่นี้ของแถมมันน้องลีโอของแถมนะก็ ข่าวดีนะก็จะมี เค ซี Grand Tournament สองพันยี่สิบสองนะมันก็จะ แจก Ur Sr D นะแล้วก็ หนึ่งพัน เพชรนะแล้วก็ตั๋ว skill นะและแล้วก็ skill ใหม่ด้วยนะก็ ดีนะแจก Ur Sr D อีกแล้วนะก็ หนึ่งพัน เพชรเอาไว้เปิดบล็อกหน้าเนาะ แล้วก็ให้การ์ด Ultimate Leo Utopia Ray มานะ ซึ่ง ใบนี้เป็นของเสริมโฮมนะก็ไปดูกันว่า Utopia Ray มันเป็นไงนะเดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่เปิดให้แล้ว Leo Utopia Ray นะ ก็คือมันจะนับใบเนี้ยเป็น number สามสิบเก้า Hope Ray มันจะนับเป็น Hope Ray นะเหมือนเหมือนในตัว เหมือนตัวที่อยู่ในกล่อง Infinite Ray อ่ะ เหมือนตัวนั้นนะแล้วก็เอฟเฟกต์บอกว่าเธอหนึ่งครั้งนะถอนหนึ่งแล้วก็สวม Set Weapon จากใน deck หรือ extra deck ได้นะใส่ใบนี้เนาะ แล้วก็ ตอนตอนที่กำลังสวมเนี่ยทำให้ไม่ target ได้นะแล้วก็เธอหนึ่งครั้งนะถ้าเราสวมสวม Set Weapon monster เนี่ย flip effect นะเราสามารถเลือก effect monster ของฝั่งตรงข้ามนะเขาไม่เอฟเฟกต์ไร้ผลนะ ถ้าทำทำให้มันโจมตีของมอนตัวนั้นลดลงครึ่งหนึ่งแล้วก็ วันนี้เล่นกับ Set Weapon สามารถอัญเชิญง่ายๆเหมือน Hope Ray เรียกง่ายมากนะแล้วก็สามารถขัด monster ได้ด้วยนะก็เป็นใบที่ดีมากสำหรับยูโทเปียเลนะก็ มาไปดูโฮปเลไปเก่าก่อน ก็ ใบเก่าจะเป็นใบนี้เนาะใบที่มันจะ stat stat กากๆใบนี้ นี่มันจะเป็นใบนี้เนาะก็คือใส่รวมกันอ่ะใส่รวมกันได้สามใบนะก็ ชื่อชื่อมันเหมือนกันเป๊ะมันนับเป็นชื่อเหมือนกันนะก็ดังนั้นก็จะใส่ได้อ่ะสมมติใส่ใบนี้สามก็จะใส่เลโอเลไม่ได้นะก็จะใส่ ใบนี้หนึ่งแล้วก็เลโอโฮปโฮปเลโอสองตัวก็ได้นะประมาณนี้เนาะชื่อเหมือนกัน ก็ของดีสำหรับโฮมนะก็ไม่แน่ว่าบล็อกหน้าอาจจะเกี่ยวกับแก๊งพระเอก แก๊งพระเอกสามชานะเพราะว่ามันจะมี skill หลุดมาแล้ว skill หลุด ของแกซี่ skill หลุดของช้างแล้วก็ skill หลุดของ ยูมานะก็สาม skill นะก็ บล็อกหน้าอาจจะเป็นบล็อกสามคือเดาอันนี้เดาล้วนๆนะไม่รู้ไม่ผิดนะ ก็สรุปคร่าวๆคือแจก Ur Sr Dream เนาะแล้วก็ หนึ่งพัน เพชรนะก็ดีดีมากเลย แล้วก็นอริโอโปรดเดินหน้า ประมาณนี้เนาะแล้วก็แถมโฮปโฮปเลโอมาเนาะใคร login วันศุกร์นี้วันที่สิบวันที่อะไรวะมันเดี๋ยวขอดูแป๊บไม่ใช่วันที่สิบดิมันเป็นวันที่ยี่สิบเออใช่วันที่ยี่สิบวันศุกร์นี้นะถ้าใคร login ก็ก็ได้ skill ได้การนะ แล้วก็ login น่าจะมาต่อเนื่องสักเจ็ดวันหรือห้าวันมันก็จะแจกเหมือนครั้งที่แล้วเนาะสำหรับกิจกรรมนี้ดีมากเลย ถ้าใครชอบกดไลค์กด subscribe ช่อง Nocturn NN กันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ